สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะจากช่อง Rose Travel
คลิปนี้ก็จะมา แกะกล่องรีวิว hatari พัดลมไอเย็นนะคะ รุ่น AC Turbo หนึ่ง ความจุ สามสิบสอง ลิตรนะคะ ความกว้างของตัวเครื่อง สิบแปด นิ้วนะคะ สูง สามสิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็มีความหนาทางด้านข้างเนี่ย สิบสี่ นิ้วด้วยกันนะคะ แผงรังผึ้งนะคะ ก็จะมีตัวใหญ่นะคะ ด้านหลังและก็ตัวด้านข้างเป็นแผงรังผึ้งขนาดเล็ก สอง ตัวนะคะ ก็เป็นทั้งหมด สาม ตัว มีล้อนะคะ ด้านล่าง สี่ ตัว หมุน สามร้อยหกสิบ องศา ก็สะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายนะคะ นอกจากนี้ก็สามารถล็อกล้อได้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เครื่องเคลื่อนที่ไปที่อื่นนะคะ ให้เครื่องอยู่กับตำแหน่งที่เราต้องการ ส่วนใกล้ๆล้อนะคะ ก็จะมีตัวจุกน้ำระบายน้ำออกนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเอียงถังนะคะ ก็สะดวกดี ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมี ขีดๆนะคะ บอกระดับน้ำในถัง ด้านหลังนะคะ ตรงด้านล่างก็จะเป็นถังใส่น้ำนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดดู ก็เปิดง่ายนะคะ นี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้เราจะต้องเทน้ำใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ เพราะว่า เราจะต้องใส่เจล เจลตัวนี้นะคะ เขาจะแถมมาให้ สองอันนะคะ เรานำไปแช่แข็งแล้วก็นำมาใส่ในช่องนี้นะคะ โดยที่เราใส่น้ำธรรมดาไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่เจลเข้าไปทีหลังแบบในภาพนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ
ปลั๊กไฟของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กสามตานะคะ หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็มีรีโมทให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยตามในภาพนะคะ ก็จะมีที่เก็บสายให้เรานะคะ เก็บรีโมทตรงนี้เนาะ มาพร้อมกับคู่มือนะคะ แล้วก็จะบอกวิธีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็การใช้งานปุ่มต่างๆของเครื่อง หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะ ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะคะ ตัวแรก
ต่อมาเป็นระดับความเย็นนะคะ เราสามารถปรับระดับความเย็นได้ถึง ห้า ระดับ โดยที่ระดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็จะไม่ค่อยดังนะคะ ถ้า สี่ ห้า ก็จะมีความดังขึ้นมา
ตัวที่สามจะเป็นตัว สวิงนะคะ ซ้ายขวา
ถ้าเพื่อนๆอยากให้ แอร์นะคะ สวิงขึ้นบนลงล่างเนี่ย จะต้องใช้มือนะคะ จับตรงไอ้ที่เป็นแถบยาวๆนะคะ แล้วก็บิดขึ้นบิดลงนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ระดับความเย็นเลขสามนะคะ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ
ตัวที่สี่นะคะ ก็จะเป็นตัวปรับชั่วโมงเวลานะคะ เราสามารถตั้งเวลาเป็น หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงได้นะคะ ตามที่ต้องการ ต่อมารูปเกล็ดหิมะก็คือการปรับความเย็นของเครื่องนะคะ เราก็จะเปิดไว้
ต่อมาตัวที่สี่ สีเขียวตัวนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นตัว ไอโอไนท์ นะคะ ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคนะคะ ในอากาศ เหมือนกับฟอกอากาศไปในตัวนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะแสดงอุณหภูมิห้องณตอนนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ค่ะ ก็มีรีโมทคอนโทรลให้นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็น สาม เอ นะคะ สองก้อน ก็สะดวกนะคะ เราไม่ต้องเดินไปที่เครื่องเพื่อกดปุ่มนะคะ เราก็ใช้รีโมทในการ control เครื่องแทน ค่ะ รถก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ